สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ญี่ปุ่นของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Alice in Borderland Alice ในแดนมรณะ ตอนที่ แปด สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ลูกน้องอังงูนิเริ่มฆ่าคนไม่ไหวแล้ว เพราะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อยากทำ อลิสึจึงปรากฏตัวขึ้นมาในล็อบบี้ และบอกว่ามาช่วยเขาหาแม่มดเถอะ ทำให้อังงูนิโมโหเข้ามาซ้อมอลิสึ แต่ยูซุฮะบอกว่าไม่จำเป็นต้องซ้อมอลิสึ เพราะมีพยานรู้เห็นว่าอลิสึถูกจับตัวไป ฆ่าใครไม่ได้หรอก ลูกน้องอังงูนิจึงคิดว่าอังงูนินี่แหละเป็นแม่มด อังงูนิจึงบอกว่าเขานี่แหละเป็นแม่มด แต่อลิสึบอกว่าไม่ใช่อังงูนิ เพราะตั้งแต่เข้ามาที่นี่ กลุ่มของอังงูนิมีอาวุธเต็มมือ นายมีเป้าหมายอื่นใช่ไหม จริงๆแล้ว นายเป็นเพื่อนกับคนขายหมวกใช่ไหม เพื่อไม่ให้ลาสบอลและนิรากิอาละวาด อังงูนิจึงกลับไปนึกถึงวันแรกที่เขาและคนขายหมวกมายังโลกใบนี้ คนขายหมวกต้องการสร้างที่ที่ทุกคนอยู่ด้วยความหวังขึ้นมาอีกครั้ง โดยตั้งชื่อว่าบีด จนมีวันหนึ่ง คนขายหมวกจับได้ว่ามีคนซ่อนไพ่ไว้ เขาจึงฆ่าคนเหล่านั้น และตั้งกฎข้อที่สามว่า คนทรยศต้องตาย จนมาถึงคืนที่คนขายหมวกออกไปเล่นเกม อังงูนิแอบไปพบคนขายหมวกที่บาร์โฮสชื่อ บีช และบอกว่าเขาจะคุมลาสบอสและนิรากิไม่ไหวแล้ว คนขายหมวกบอกว่านายจะทรยศบีชเหรอ หลังจากนั้นเขาจึงชักปืนเล็งไปที่อังงูนิ อังงูนิคิดว่าตัวเองจะถูกยิง จึงยิงสวนไป ทำให้คนขายหมวกตายในที่สุด แต่เขากลับพบว่าปืนที่คนขายหมวกถืออยู่นั้นไม่มีลูกกระสุน ทุกคนในห้องล็อบบี้รู้ว่าอังงูนิไม่ใช่แม่มด และบอกว่าที่อังงูนิสั่งฆ่าทุกคน เพราะอยากให้ทุกคนตายตามกันไป แล้วใครคือแม่มดกันล่ะ อลิสึจึงบอกว่าเขารู้คำตอบแล้ว เพราะเกมสิบโพแดงจะปั่นประสาทเรา ซึ่งมีวิธีที่ทุกคนไม่ต้องตาย ซึ่งคนที่ฆ่าโมโมกะ นั่นคือโมโมกะนั่นเอง อังงูนิจึงเข้าไปถีบอลิสึ ได้บอกว่าเขานี่แหละเป็นแม่มด ทุกคนห้ามไม่ให้อังงูนิทำร้ายอลิสึ ตอนนั้นเอง อาซาฮิ ซึ่งเป็นเพื่อนของโมโมกะบอกว่า เธอจะเบนความสนใจเอง เธอจึงไปกลางห้องล็อบบี้ และตะโกนว่า เธอคือ dealer ของเกมนี้ แล้วเลเซอร์ก็ยิงมาที่เธอ ตายในที่สุด อันที่ตามมาในภายหลังบอกว่า เธอได้ตรวจลายนิ้วมือบนมีดที่โมโมกะถูกแทง พบว่าเธอแทงตัวเองจริง ทันใดนั้น นิรากิปรากฏตัวขึ้น แล้วกราดยิงไปทั่วห้อง อังงูนิเห็นท่าไม่ดี จัดการกับนิรากิ จนทั้งคู่หายเข้าไปในกองเพลิง ทุกคนที่เหลือช่วยกันแบกร่างโมโมกะไปเผาไฟ จนเกมเคลียร์ ซึ่งอลิสึหยิบมือถือที่อาซาฮิทำตกไว้ติดตัวมาด้วย ทุกคนต่างกระจัดกระจายไปคนละทิศ เนื่องจากบีถูกเผาแล้ว หลังจากนั้นอาริสึและยูซุฮะนั่งดูคลิปที่อาซาฮิอัดไว้ ซึ่งได้บรรยายว่า พวกเธอคือ dealer ของเกม คือคนที่จัดการการแข่งเกม ในคลิป ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องของรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่ง ทำให้อาริสึและยูซุฮะเห็นคนมากมายที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา อาริสึและยูซุฮะตัดสินใจเดินไปยังห้องดังกล่าว ที่อยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดิน เมื่อไปถึงห้องดังกล่าว กลับพบว่า ผู้คนถูกฆ่าตายหมดแล้ว ที่นั่น ทั้งสองยังได้เจอกับจิชิยะและคุอินะ ที่สามารถไขปริศนาจากรูปที่เขาไปพบเจอมา ซึ่งคือแผนที่รถไฟฟ้าใต้ดิน ทันใดนั้น จอในห้องประกาศว่า ทุกคนเคลียร์เกมที่มีตัวเลขทั้งหมดแล้ว ต่อไปนี้เราจะมีเกมที่มีรูปหน้าคนให้เล่น นั่นคือไพ่ แจ็ค ควีน และคิง โดยเกมจะเริ่มเที่ยงวันในวันพรุ่งนี้ และในเที่ยงวันของวันรุ่งขึ้น จึงมีการจัดแข่งขันเพื่อชิงไพ่ในหลายพื้นที่ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่แปด สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนจบทำได้น่าตื่นเต้นมากครับ ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง และตัวละครไหนที่คิดว่าอยู่ยาว ตายทุกตัวครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ